เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยอยู่นะคะเมื่อนี้เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะน้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดค่ะก่อนถึงสี่แยกมินบุรีนั่นเองนะคะอาณาจักรที่ขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมินบุรีค่ะเมื่อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอหยิบยกเป็น อีซูซุ ดีแม็กซ์ สี่ประตูคันนี้มารีวิวให้เบิ่งกันนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ฟรีดาวน์นะคะ อันดับแรกเลยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้คันนี้ไมล์วิ่งน้อยแฮงนะคะลูกค้าคันนี้ไมล์วิ่งเพียง หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบหก แต่ไมล์วิ่ง หกหมื่น นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เครื่องตัว Z นะคะ เป็นเกียร์ออโต้สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะน่าใช้งานบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำค่ะใครหลายท่านตามหาชื่นชอบนะอีซูซุสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดรอบคันกันนะคะ แต่ก่อนไปเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความเดิมความสวยของรถคันนี้กันนะคะ แต่บอกไว้เลยว่าเป็นสภาพที่บ่ทันระปรับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ พี่น้องนะคะ อันดับแรกนะคะ อันด้านหน้าเลยนะคะ ไฟนะคะ Daytime Running มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟ multi reflector นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคันนี้มีมาให้แล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสภาพสวยๆเดิมๆใหม่ๆเลย ทะเบียนคันนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ พี่น้องขาสภาพสวยเดิมนะคะ สีกับเดิมๆจากโรงงานเป็นสีบรอนซ์นะคะ พี่น้อง เป็นสีที่บ่เคยผ่านการกับสีเปลี่ยนเหลี่ยมมาแน่นอนค่ะ สภาพรถพร้อมใช้งานแล้วนะคะ พี่น้องแค่รอบปรับสภาพอีกหนึ่งรอบเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้บอกไว้เลยว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่าเป็นตัว Z นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z หรือว่าตัวท็อปนั่นเอง เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ที่เพชรยนต์เสนอขายราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์นะคะพี่น้อง ราคานี้สามารถจับต้องได้ทุกท่านเลยนะคะ ขายที่เครดิตดีฟรีดาวน์หรือว่ารายได้เป็นสองเท่าของค่างวดก็สามารถเช่าซื้อได้ค่ะ รายได้ สองเท่าของค่างวดแบบใดนะคะ พี่น้องก็คือว่าคันนี้รถอ่าผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ประมาณนี้ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะก็ต้องมีเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะก็สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำไม่ต้องรวมนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดรอบขั้นต่อรอบคันกันต่อเลยค่ะพี่น้อง นะคะ รายละเอียดรอบคันนะคะแม็กกับเป็นแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ ได้พร้อมยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเดิมๆสวยๆนะคะใต้ซุ้มล้อสภาพรถค่อนข้างจะไม่เดิมกริบนะคะทั้งคันเลยนะคะที่มาที่ไปสามารถตรวจสอบได้ค่ะ เช็คระยะตรวจสอบได้เลยว่ารถคันนี้นะคะผ่านการชนมาบอนะคะพี่น้อง นะรายละเอียดรถนี่นะคะน้องจ๊ะจ๋าจิพาเบิ่งความใหม่ความเดิมส่วนสเปครถนะคะลูกค้าพ่อขาวๆแล้วก็รู้นะคะเรื่องสเปครถอยู่แล้ว แต่น้องจ๊ะจ๋าจะพยายาม present ความเก่าความเดิมให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของหางประตูนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ไฮแลนเดอร์นะคะ ซึ่งมาเป็นกับตัวรถเลย กระจกเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ส่วนกันสาดก็ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ประตูสี่บานนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ บันไดทางขึ้นกับสภาพพร้อมใช้งานทั้งหมดเลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าล้อด้านหลังคือกันนะคะ เป็นล้อแม็กคือกันค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะคะ พี่น้อง เบิงสภาพใต้คัสซี่นะคะ ด้านหลัง อันนี้คือสภาพมากับตัวรถเดิมๆเลยบ่ได้ผ่านการ ตัดต่อตัวถังบ่ได้ผ่านการส้นการสอบมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเฮา เป็นบริษัทขายรถเกรดเอนะคะ ใครที่สนใจและชื่นชอบอยากได้รถสี่ประตูเกียร์ออโต้ไปไว้ใช้งานนะคะคันนี้บ่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าสภาพรถสวยเดิมทั้งคันบ่เคยผ่านการชนค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมใส่มือเดียวนะคะ รถบ่ช้ำนะคะพี่น้อง แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของ คำว่าตัว Z นะคะ แล้วก็ ดี ดี ไอ นะคะ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้บ่ทันเรามีกล่องหลังใหม่นะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่ากันชนด้านหลังนะคะ มีติดเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยจากเจ้าของเดิม ไฟท้ายกับสภาพเดิมๆสวยๆใหม่ๆนะคะ พี่น้อง รอปรับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันว่ารถคันนี้สวยกว่า อ่าที่รีวิวแน่นอนนะคะ รอบ่ว่าจะเป็นภาษีพรบตรงนี้เฮาก็ติดตั้งติดอ่าต่อให้ลูกค้าเรียบร้อยบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ เฮามาเบิ่งกันต่อในส่วนของภายในนะคะ พี่น้อง สภาพอ่าสภาพภายในนะคะ ตรงนี้นี่ กระดาษยังอยู่เลยนะคะนี่รถรอปรับสภาพนะคะ พี่น้องนี่รอรอปรับสภาพรอเก็บงานนะคะ สภาพภายในค่อนข้างจะใหม่และสวยเดิมกริบทั้งคันเลยนะคะ อันนี้เป็นรถบัสเก็บงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องนี่เป็นรถสภาพเดิมๆมาแบบนี้เลยน้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิ่งเห็นชัดๆเลยนะคะเบาะกับเบาะใหม่ๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่อนข้างจะใหม่บ่มีห้อยช้ำบ่มีห้อยถลอกบ่มีห้อยชำรุดนะคะ คอนโซลด้านหน้าตรงเกียร์นะคะ ก็เป็นคอนโซลเกียร์ออโต้นะคะ สามารถเล่นเครื่องเล่นวิทยุได้ วี ซี ดี ได้ค่ะนะคะแอร์เกียร์ออโต้แบบรูดนะคะ พี่น้อง พวงมาลัยยังบ่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะพี่น้องนะคะกะกว้างไม่แล้วก็ไม่น้อยนะคะขับขี่นึบเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ พี่น้อง ขับทางไกลบ่เมื่อยนะคะสำหรับเกียร์ออโต้พี่น้องท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดการออกรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะขอให้มีเอกสารยืนยันรายได้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋ายินดี ดันลูกค้าทุกเคสเลยนะคะสภาพภายในนะคะ พี่น้องรถบ่ช้ำอีหลีนะคะบ่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่น้องนะคะสภาพสวยเดิมหนาใช้งานทั้งหมดเลย ใครที่เห็นแล้วอยากซื้อให้พ่อ อยากซื้อใส่เองนะคะ แบบบ่อยากดาวน์นะคะ มั่นใจว่าเจ้าของเครดิตดีค่ะพี่น้อง แบบบ่ติดแบล็คลิสต์บ่ติด tracking มานะคะ กะมาสามารถคุยกันได้หรืออยากซื้อสดค่ะพี่น้องในรถเกรด A นะคะ รถสภาพป้ายแดงราคามือสองก็สามารถโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของรายละเอียดของของเครื่องยนต์กันค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งในส่วนของ ด้านหน้านะคะ เครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รถบ่เคยผ่านการชนน็อตทุกตัวบ่มีห้อยขยับนะคะ สีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ที่เดิมค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ได้ลูกใหญ่ๆโตๆไปเลยนะคะ สภาพแบตเตอรี่ใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนให้ ฝาน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาบ่มีห้อยขันบ่มีห้อยขยับค่ะ ฝากระโปรงก็เช่นกันค่ะบ่มีห้อยขันห้อยคายบ่มีรอยหมุนเลยนะคะ ฉนวนกันความร้อน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์บ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องบ่มีห้อยชนบ่มีห้อยเปลี่ยนบ่มีห้อยแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้บอกไว้เลยว่าลูกรักลูกค้ารับอ่ามั่นใจและน้องจ๊ะจ๋ารับประกันได้เลยว่า การคัดรถของบริษัทเพชรยนต์ของเฮานะคะเน้นรถเกรด เอ อยู่แล้วนะคะบ่ว่าจะเป็นสภาพนะคะ หรือว่าเครื่องยนต์นะคะ ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเฮาคัดรถดีรถเกรด เอ นะคะ พี่น้องให้คนลูกค้าของเพชรยนต์เนี่ย ได้สบายใจนะคะ แล้วก็มั่นใจแล้วก็จากวารันตีร้านจัง อ่า ผ่านการขายมาเกือบ สามสิบ ปีนะคะ สำหรับภาษีพรบนะคะจ๊ะจ๋าต่อให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยไม่ต้องเพย์ยังเพิ่มเติมแล้วก็มีวารันตีร้านให้ด้วยนะคะ สามสิบ วันแล้วก็มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีหนึ่งปีนะคะทั่วประเทศเลย บริการนี้ก็สามารถคุ้มครองลูกค้าไปนะคะ ตลอดระยะถึงหนึ่งปีนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็ขอบคุณ ควบคุมนะคะแล้วก็ดูแลคุ้มครองลูกค้าไปเลยนะคะสำหรับบริการ W Smart ฉุกเฉินของเฮานะคะ สำหรับการมื้อนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะพี่น้องน้องจ๊ะจ๋าก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชื่นชอบรถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็โทรมาสอบถามน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะทันโทรมาบ่รับเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าโทรกลับแน่นอนค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับเจ้า อีซูซุ ดีแมกซ์ หนึ่งจุดเก้า ตัวแซดเกียร์ออโต้คันนี้นะคะสวัสดีค่ะ